สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา วันนี้ยายมาจะมาเล่าเรื่องประกันสังคมมาตรา40 ทางเลือกที่2ต่อเนาะต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเล่าเรื่องประกันสังคมมาตรา40 ทางเลือกที่1 วันนี้จะมาเล่าเรื่องประกันสังคมมาตรา40 ทางเลือกที่2 ว่าแตกต่างกันยังไง คนที่จะสมัครประกันสังคมมาตรา40 คือคนที่มีอาชีพอิสระ ไม่ได้เป็นลูกจ้าง คนที่มีอาชีพอิสระ คือเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเกษตรกร เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร เป็นชาวไร่ชาวนา เป็นคนค้าคนขาย เป็นอาชีพอิสระทุกอาชีพที่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40 ได้ และไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33 หรือมาตรา39 มาก่อน คือข้อนี้อาจจะมีแยกย่อยไปอีกเนาะเพราะว่าเห็นคนที่รู้จักบางคนเขาก็บอกว่าเขาเคยทำงานเป็นผู้ประกันตนมาตรา33 มาก่อน คือเขาเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33 แต่นานมาแล้ว คือเป็นมานานมาแล้ว หรืออาจจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา33 ที่อยู่ในระยะสั้นๆ ที่ไม่นาน แล้วก็ไม่ได้ส่งต่ออะไรเลยนานมาก จนมาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40 ต่อ นี่อาจจะได้ แต่สำหรับผู้ประกันตนมาตรา33 หรือมาตรา39 เป็นมานานแล้วลาออกแล้วก็จะมาต่อมาตรา40 นี้จะไม่ได้ และคนที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40 ได้ต้องอายุครบ 15 ปีบริบูรณ์ถึงอายุ 65 ปีบริบูรณ์ เดี๋ยวนี้เขาให้ถึงอายุ 65 สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะทำประกันสังคมมาตรา 40 ดีไหม บางคนอาจจะยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับมาตรา 40 เกี่ยวกับผู้ประกันตนมาตรา 40 ว่าเราจะได้จะเสียอะไรยังไงบ้าง ก็เลยยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไง ก็อาจจะมาฟังคลิปนี้ได้ อาจจะเป็นประโยชน์สักเล็กๆน้อยๆก็ยังดี เอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่ามันมีดีมีเสียยังไงบ้าง อาจจะไม่ทั้งหมดแต่คร่าวๆ เราไปดูผลประโยชน์ของผู้ประกันตนที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ว่ามีอะไรบ้าง ทางเลือกที่ 2 ผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบ 100 บาท และรัฐบาลสมทบอีก 50 บาทต่อเดือน รวมเป็นเงินสะสม 150 บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐานคุ้มครอง 4 กรณีคือ 1. เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย 2. เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพ 3. ได้เงินค่าทำศพเมื่อกรณีที่เราเสียชีวิต 4. ได้เงินบำเหน็จชราภาพ จะมี4กรณี แต่ทางเลือกที่1จะได้3กรณีจะไม่มีเงินชราภาพ เงินค่าทำศพ จะได้รับเพิ่ม เหมือนกับทางเลือกที่1คือจะเหมือนกับ ทางเลือกที่1ไปดูว่าทางเลือกที่1เขาได้อะไรบ้าง ความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ของ ประกันสังคมมาตรา40ในกรณีที่เจ็บป่วย และต้องนอนโรงพยาบาลคือเป็นผู้ป่วยใน จะได้ค่าชดเชยวันละ300บาท และถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยนอกคือไม่ได้นอนโรงพยาบาล กรณีที่แพทย์สั่งหยุด3วันขึ้นไป จะได้วันละ200บาท ผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในรวมกันไม่เกิน30วันต่อปี ในกรณีที่แพทย์สั่งให้หยุดงานไม่เกิน2วัน และมีใบรับรองแพทย์ ได้ค่าชดเชยครั้งละ50บาท ไม่เกิน3ครั้งต่อปี ตรงนี้ต้องฟังให้ดีเนาะ ได้รับค่าชดเชยครั้งละ50บาท ไม่เกิน3ครั้งต่อปี เขาพูดถึงครั้ง เขาไม่ได้พูดถึงวัน ครั้งละ50บาท ไม่ใช่วันละ50บาทนะ อันนี้คือจะเหมือนกัน สำหรับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ของกรณีทุพพลภาพ รับเงินทดแทน500บาทถึง 1,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา15ปี จำนวนเงินที่จะได้รับก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เราส่งเงินสมทบ ไปดูรายละเอียดกรณีทุพพลภาพนะคะ ว่าเขามีเงื่อนไขยังไงบ้าง ข้อ 1 จ่ายเงินสมทบ ครบ 6 เดือนภายใน 10 เดือน ก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทน 500 บาทต่อเดือน ข้อ 2 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายใน 20 เดือน ก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทน 650 บาทต่อเดือน ข้อ 3 จ่ายเงินสมทบครบ 24 เดือน ภายใน 40 เดือน ก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทน 800 บาทต่อเดือน ข้อต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ จ่ายเงินสมทบครบ 36 เดือน ภายใน 60 เดือน ก่อนที่จะเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทน 1,000 บาทต่อเดือน ต่อไปเป็นกรณีที่เสียชีวิต ในกรณีที่เสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพ จะได้รับค่าทำศพ 20,000 บาท เมื่อจ่ายเงินสมทบ ครบแล้ว 6 เดือน ภายใน 12 เดือน ก่อนเดือนที่เสียชีวิต ยกเว้นกรณีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ต้องจ่ายเงินสมทบ มาแล้ว 1 เดือนภายใน 6 เดือน ก่อนเดือนที่เสียชีวิต และจะได้เงินสงเคราะห์เพิ่มอีก 3,000 บาท เมื่อจ่ายเงินสมทบครบมาแล้ว 60 เดือน จะเหมือนกับทางเลือกที่ 1 จะแตกต่างจากทางเลือกที่ 1 คือเงินบำเหน็จชราภาพ ไปดูว่าเงินบำเหน็จชราภาพเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง เงินบำเหน็จชราภาพจะยังคงได้รับเหมือนเดิม จะได้รับเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ และลาออกจากเป็นผู้ประกันตน และต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 180 เดือน หรือ 15 ปี ซึ่งเงินบำเหน็จจะคำนวณจากที่เงินรัฐบาลอุดหนุน เดือนละ 50 บาท นำมาคูณด้วยระยะเวลาที่ผู้ประกันตนส่งเงินเข้าสมทบ และบวกด้วยเงินผลกำไรที่สำนักงานประกันสังคมนำเงินจำนวนนี้ไปลงทุน ก็คือสรุปแล้วเงินบำเหน็จชราภาพ เราจะได้รับเมื่อเราอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ และเราต้องทำเรื่องขอภายใน 1 ปีเมื่อเราอายุครบ 60 ปี แต่ต้องจ่ายเงินสมทบทุนประกันสังคมมาตรา40 นี้ไม่น้อยกว่า 180 เดือนหรือ 15 ปี ซึ่งเงินบำเหน็จนี้จะคำนวณจากเงินที่รัฐบาลอุดหนุนเดือนละ 50 บาท เอามาคูณด้วยระยะเวลาที่ผู้ประกันตนส่งเงินเข้าสมทบทุนว่ากี่เดือนกี่ปี และบวกด้วยผลกำไรที่สำนักงานประกันสังคมนำเงินเราไปลงทุน อันนี้แยกย่อยการบวกลบคูณหารก็ต้องไปหาอีกทีนึงเนาะว่าจะประมาณเท่าไหร่ นี่คือเอามา ให้ดูคร่าวๆว่าเขาจ่ายเรายังไง หลักการมันเป็นยังไง และในกรณีนี้ผู้ประกันตนสามารถออมเงินเพิ่มขึ้นได้อีก ไม่เกินเดือนละ 1,000 บาท คือจากที่ประกันสังคมหักเราเดือนละ100แล้วสมทบเราเดือนละ50ถ้าเกิดผู้ประกันตนต้องการที่จะสมทบเงินเข้าไปเพื่อที่จะสะสมในระบบประกันสังคมตรงนี้อีก สามารถทำได้ แต่ไม่เกินเดือนละ 1,000 บาท คือเราสามารถเพิ่มเงินสมทบเข้าไปอีก แต่รัฐบาลจะไม่สมทบเพิ่ม รัฐบาลก็จะสมทบ 50 บาทปกติ แต่เงินที่เราคิดว่าจะเอาไปสมทบตรงนั้นก็คือเพิ่มเข้าไปเอง รัฐบาลก็จะเพิ่มให้เราปกติคือเดือนละ 50 บาท เพียงแต่ผู้ประกันตนท่านใดที่อยากจะเพิ่มเงินเข้าไปเพื่อสะสมตรงนั้น ก็จะได้คืนตอนที่เราอายุ 60 หรือลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน แต่ในความคิดของเราเนาะถ้าเกิดเราอยากที่จะสะสมเงินตรงนี้ เราสะสมข้างนอกดีกว่า คือ เราอาจจะสะสมเพิ่มเดือนละ 500 เดือนละ 700 เดือนละ 800 เราไปเก็บสะสมเราเองดีกว่า ไปฝากกับธนาคารทุกเดือนทุกเดือน เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราต้องการเราสามารถไปเบิกได้ทันที เวลาที่เราเดือดร้อน เราก็สามารถที่จะ ไปเอาเงินตรงนี้ออกมาได้ทันที แต่ถ้าเกิดเงินตรงนี้เข้าไปสู่ระบบประกันสังคมแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะไปถอนออกมาได้ณตอนนั้น ก็จะต้องผ่านขบวนการ หรือต้องลาออกก่อน ยื่นเอกสารต่างๆ และก็ไม่ได้ทันที เหมือนที่เราเก็บสะสมเอง เวลาเราเดือดร้อน เวลาเราจำเป็น เราก็สามารถไปถอนได้ทันที ไม่ต้องมารอ ถ้าเกิดเราเอาเข้าไปเก็บไว้ในประกันสังคมไปฝากที่ประกันสังคม บอกไว้เลยว่าไม่ง่าย ไม่ได้กลับมาง่ายๆ กว่าจะได้ต้องผ่านขบวนการขั้นตอนต่างๆ อันนี้คือความคิดของเรานะ เป็นความคิดส่วนบุคคล คือในความคิดของเราเนาะ คนที่จะทำประกันสังคมมาตรา40 คนที่จะได้ประโยชน์และคิดว่าตัวเองได้เก็บเงินกับประกันสังคม ต้องเป็นคนที่เริ่มเข้าไปสู่ระบบประกันสังคมมาตรา40 เมื่ออายุยังน้อย เพราะว่าเขามีกฎบอกว่า เมื่อครบอายุ 15 ปีบริบูรณ์ คุณสามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40 ได้ คนที่อายุ 15 แล้วเริ่มทำไปเรื่อยๆ ส่งไปเรื่อยๆ เมื่อถึงอายุ 60 ปี ก็จะได้เงินสะสมที่พอสมควร ก็คือประโยชน์จะได้ตรงนี้ เวลาเราเจ็บป่วย เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย หรือเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพ คิดว่าเรื่องนี้มันก็คุ้มนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจ็บป่วยตอนไหน เราไม่รู้ว่าเราจะได้รักษาตัวตอนไหน ก็เดือนละ100ก็ส่งไปเนาะ เราใช้อะไรที่มันเยอะกว่านี้ก็มีต่อเดือน เราซื้ออะไรที่มันไม่มีประโยชน์มากกว่านี้ก็มี เพราะว่าจ่ายเดือนละ100ต่อเดือน ถ้านึกถึงตอนที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เขาให้ 30 วันต่อปี ก็ถ้าเกิดเรามีสิทธิ์ใช้ตรงนั้นก็ปีหนึ่งก็ 30 วันก็ 9,000 บาท ในขณะที่เราส่งเดือนละ100 ปีหนึ่งก็ 1,200 แต่ในกรณีผู้สูงอายุที่เข้ามาทำประกันสังคมมาตรา40 อาจจะมองอีกมุมหนึ่ง คือการได้รับสิทธิผลประโยชน์ เงินทดแทนกรณีที่นอนโรงพยาบาลมากกว่า อันนี้จะคุ้ม เพราะส่วนมากคนที่เจ็บป่วยต้องนอนโรงพยาบาล ส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่สูงอายุ คนที่ป่วยบ่อยจะคุ้ม ตรงนี้จะคุ้ม ถ้าเกิดใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งคือ คนที่อายุเยอะแล้วหมายถึง 60 ปีขึ้นไป ส่งส่งส่งไป บางคนก็คิดว่าคนอายุเยอะๆที่ทำประกันสังคมมาตรา40 นี้ จะได้รับตอนไหน ก็จะได้รับตอนที่เราลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน เราก็ไปขอยื่นเรื่องรับได้ณตอนนั้นเลย ถ้าเกิดเราส่งประกันสังคม ถ้าเกิดเราส่งไปไม่นาน แล้วเราออก เราก็สามารถไปยื่นรับได้เลย แล้วมีอีกอันนึงที่หลายๆคนยังไม่รู้เนาะ เงิน 100 บาทที่เราสมทบ 50 บาท เขาจะหักเอาเข้ากองทุน สะสมไว้ให้เราตอนเราชรา สะสมไว้ให้เราตอนเราลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน 50 บาท และอีก 50 บาท เขาก็จะเอามาไว้ในสิทธิประโยชน์ของเราที่เราจะได้รับ อย่างกรณีเราเจ็บป่วย เราต้องนอนโรงพยาบาล เราสามารถเบิกค่าทดแทนได้วันละ 300 บาท เขาก็จะเอามารวมตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขอคืนเงิน เราก็จะได้แค่ครึ่งหนึ่งกลับมา ไม่ได้ทั้งหมด บางคนไม่รู้ข้อนี้ก็คิดว่าตัวเองจะได้ทั้งหมด จากเงินที่เราส่งไป 100 เงินรัฐบาลสมทบมาอีก 50 บาท ก็จะได้เป็น 150 อันนี้ไม่ใช่ รัฐบาลจะเอาเงินครึ่งหนึ่งของเราเข้าไปสะสมให้เราอีกครึ่งหนึ่งก็จะเอามาจ่ายผลประโยชน์ต่างๆที่เขามีให้เรานี่แหละเขาก็จะเอามาแยกย่อยจ่ายตรงนี้ ถ้าเกิดใครที่ไม่คิดอะไรมากไม่ได้หวังผลเงินสะสมตรงนั้นแต่คิดว่าเวลาเราเจ็บป่วยเราได้เงินทดแทนตรงนี้อีกอย่างหนึ่งประกันสังคมมาตรา40ไม่คุ้มครองการรักษาพยาบาลเขาจะให้เราไปใช้สิทธิ์การรักษา30 บาทรักษาทุกโรคหรือบัตรทอง เขาจะคุ้มครองแค่เงินทดแทนการขาดรายได้ เมื่อเรานอนโรงพยาบาลเมื่อเราทุพพลภาพ เมื่อชราภาพหรือลาออกเขาจะมีเงื่อนไขปลีกย่อยออกไปเยอะ อันนี้คือมาเล่ากันคร่าวๆเนาะ และมีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอกเนาะคืออยากให้ผู้ประกันตนทุกคนเตรียมพร้อมเมื่อเราเสียชีวิต คือให้ทุกคนที่เข้ามาสู่ในระบบประกันสังคมตรงนี้ทุกมาตรา ไม่ใช่เฉพาะมาตรา40คืออยากให้ผู้ประกันตนที่เข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา40ได้ทำหนังสือตรงนี้ไว้ เดี๋ยวจะให้ดู เป็นหนังสือแบบหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ รับเงินบำเหน็จชราภาพกรณีตายตามมาตรา40ให้เราไปขอ หนังสือนี้ที่ประกันสังคมจังหวัด เพื่อเอามาเขียนไว้เวลาเราเสียชีวิต คนที่อยู่ข้างหลังก็จะไม่ยุ่งยากถ้าเกิดเราเสียชีวิตลงคนที่จะได้รับมรดกตรงนี้ก็ต้องเป็นทายาทของเราถ้าเกิดเราไม่ระบุว่าใครเป็นผู้รับตรงนี้จะยุ่งยากมากสำหรับคนที่ไปขอคืนเงินประกันสังคมมาตรา40ของเราตรงนี้สมมุติผู้ประกันตนมาตรา40เสียชีวิตแล้วเราไปติดต่อที่ประกันสังคมเพื่อขอรับเงินที่ผู้ประกันตนเคยส่งเงินสมทบไว้ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามหาใบมรณบัตรของผู้เสียชีวิต มีสามีไหมมีภรรยาไหม มีพ่อไหมมีแม่ไหม มีลูกกี่คนถ้าเกิดเราไม่มีใบอันเนี้ย เขาจะถามหาทุกคนเลยและทุกคนต้องได้รับมรดกเท่าๆกัน ทุกคนต้องได้แบ่งออกมาให้ได้เท่าๆกัน ถ้าเกิดเราไม่มีหนังสือผู้รับผลประโยชน์เมื่อเราเสียชีวิต จะยุ่งยากมาก เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40ให้ไปที่ประกันสังคมแล้วขอใบผู้ที่มีสิทธิ์รับผลประโยชน์ตรงนี้เอามาเขียนไว้คือเราจะระบุให้ใครเราก็ระบุไปเลยง่ายดีไม่ต้องมาวิ่งหาเอกสารต่างๆยากมากบอกไว้เลยว่ายากยุ่งยากมากจากประสบการณ์นะอันนี้คือจากประสบการณ์ ไม่ใช่ง่ายๆถ้าเกิดเราไม่ได้ระบุผู้รับผลประโยชน์ไว้ บางคนไม่รู้ว่าต้องมีใบนี้เนาะพอมีการเสียชีวิตขึ้นมาลูกหลานก็ลำบากวิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งจนโอ้ไม่อยากได้แล้วเงินตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น หนังสือฉบับนี้ก็จะระบุไว้ว่า ที่หัวนะที่หัวมันเนี่ย เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเขาก็จะบอกว่าแบบหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ รับเงินบำนาญชราภาพกรณีตายตามมาตรา40ก็จะมีหัวข้อเขียนที่บ้านเลขที่เท่าไหร่เราก็เขียนไป วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพ.ศ.อะไรเราก็เขียนไปข้าพเจ้านางนายหรือนางสาว นี้นามสกุลนี้อายุเท่าไหร่ เลขประจำตัวบัตรประชาชนเท่าไหร่ เป็นผู้ประกันตนมาตรา40แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ. 2533 ขอแสดงเจตนาระบุผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพกรณีข้าพเจ้าถึงแก่ความตายตามมาตรา40แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ. 2533 โดยระบุหนังสือฉบับนี้ว่า เมื่อข้าพเจ้าถึงแก่ความตายข้าพเจ้าประสงค์ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพรวมกี่คน ดังมีรายชื่อต่อไปนี้ ถ้าเกิดเราจะให้คนเดียวก็ระบุไปเลยว่า1คนให้2คนก็2คน3คนก็3คน เขาก็จะมี1ให้ใครเราก็ระบุไปชื่ออะไรนามสกุลอะไรหมายเลขบัตรประชาชนอะไร กี่ส่วน 2ชื่ออะไรนามสกุลอะไรหมายเลขบัตรประชาชนอะไรให้กี่ส่วนเขาก็จะมีบอกเลย เนี่ย ว่ามีใครบ้างเราจะให้ใครบ้าง ถ้าเกิดเราให้2คนก็ระบุไป2คนให้3คนก็ระบุ3คนแต่ถ้าเกิดเราให้คนเดียวก็ระบุไปคนเดียว แล้วก็จะมีลงชื่อของเราผู้แสดงเจตนา แล้วก็มีพยานอีก2คนพอเราเขียนหนังสือฉบับนี้แล้ว เราก็เอาให้คนที่เราจะมอบให้เก็บไว้ เวลาเราเสียชีวิตก็ให้เขาเอาหนังสือฉบับนี้ไปยื่นกับประกันสังคมเพื่อที่จะขอรับเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพของเราที่เราสะสมไป หรือรับเงินค่าทำศพโน่นนี่นั่นก็คือตัวนี้จะง่าย บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ง่ายๆถ้าเกิดไม่มีใบนี้ไว้แล้วไม่ใช่เฉพาะผู้ประกันตนมาตรา40ที่ทำตรงนี้ได้ทุกมาตรามาตรา39มาตรา33สามารถไปขอใบ มอบสิทธิประโยชน์นี้ได้ที่ประกันสังคมเอามาเขียนไว้ เพราะเราไม่รู้เนาะว่าเราจะเป็นอะไรวันไหนเมื่อไหร่ ทำไว้เลยดี คือมีประโยชน์ ในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิต ทายาทต้องไปขอติดต่อรับเงินได้ภายใน2ปีถ้าเกิดภายใน2ปีไม่มีใครไปขอรับเงินตรงนั้นก็จะเข้าสู่รัฐทันทีนี่คือผลประโยชน์ ข้อดีและข้อเสียของผู้ประกันตนมาตรา40ทางเลือกที่2ที่เราจะได้รับ เอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อมีใครสนใจที่อยากที่จะเข้ามาทำประกันสังคมมาตรา40แล้วไม่รู้ว่าข้อไหนดีหรือข้อไหนไม่ดี ก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะ ว่าเราจะตัดสินใจเลือกข้อไหนข้อ1ข้อ2หรือข้อ3ข้อ3ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีก เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่าต่อเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา40ทางเลือกที่3ว่ามีอะไรบ้างก็คงไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่อาจจะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง ถ้าเกิดใครไม่คิดอะไรมากเนาะไม่ได้สนใจเงินสะสมเงินบำเหน็จอะไรทั้งสิ้นแต่สนใจว่าถ้าเกิดเราป่วยเราต้องนอนโรงพยาบาลเราสามารถเบิกเงินทดแทนการนอนโรงพยาบาลตรงนี้ได้ วันละ300บาท30วันต่อปี แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยนอกวันละ200บาท ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในรวมกันไม่เกิน30วันต่อปี พอเราเป็นอะไรไปหรือเสียชีวิตไปก็ให้ลูกหลานรับเงินส่วนต่างนั้นไปนะก็มีประโยชน์นะกับคนที่ป่วยบ่อยๆถ้าเกิดใครไม่คิดอะไรมาก ประโยชน์ก็มีสำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆนี่คือรายละเอียดของผู้ประกันตนมาตรา40ในทางเลือกที่2คลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องผู้ประกันตนมาตรา40กับทางเลือกที่3อีกเนาะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามช่องตาทอมยายมาน้ำเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ